ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ 5-30% เลยนั่นเอง แถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ GameStation Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนมาชมไม่จะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันนี้เคยเสาร์นี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับซึ่งวันนี้เข้าสู่วันที่ 26 ของตัวเกมนี้เนาะที่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมได้เปิดกาชา ตัวใบกาชาธรรมดาเนี่ยไปช่วงแรกๆน่าจะครบ 1,000 ถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเปิดกาชาเก็บสะสมของจนกว่ากิจกรรมมันจะออกอะผมเปิดได้ประมาณ 900 ครั้ง แล้วผมเสียเพชรอีก 16,000 เพชรในการเปิดเพิ่มอีก 100 ครั้งเพื่อได้ของใช่ไหมแล้วก็คราวนี้มีเพื่อนๆหลายๆคนถามมาว่ากิจกรรมตัวเนี้ยที่มันจะเป็นใบกาชาธรรมดานะแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือตัวของใบกาชากระดูกวิญญาณส่วนนอกเนี่ยสองอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะเปิดกาชา 1,000 ครั้งเหมือนกันแต่ว่ามันจะกลับมาอีกรอบหรือเปล่าเพราะว่าปัจจุบันที่เราเห็นมาเนี่ยกิจกรรมที่วนๆกลับมาก็จะมีพวกเปิดวิญญาณยุทธ800 ครั้งเนาะ ทุกครั้งที่มีอาวุธลับก็จะมีใช้ดินประสิว 8,000 ใช่ไหมแล้วก็นู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะแต่ว่าสิ่งที่ผมไม่เห็นเลยคือกาชาธรรมดาเนี่ย26 วันเนี่ยยังไม่มาเลยนะแล้วก็ไอตัวนี้ยังไม่มาผมจำได้ว่าช่วงวันแรกๆเลยนะประมาณ 4-5 วันแรกเพื่อนๆบอกว่าไอตัวกิจกรรมที่มันเป็นเปิดกาชา 1,000 ครั้งอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าตัวนี้ก็ตามมันจะไม่วนกลับมาอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ผมก็เลยรู้สึกว่ามันนานพอแล้วผมดองของรอใช่ไหมแต่ว่ามันไม่วนกลับมาเลยก็เลยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่มันอาจจะไม่เข้ามาเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนถามมาเหมือนกันว่ามันจะวนกลับมาอีกรอบหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราไม่เปิดกาชาเลยอ่ะ ID เราไม่เติบโตนะ speed เราไม่ขึ้นพลังรวมเราไม่ขึ้น ตัวละครที่เก่งๆเนี่ยที่มันควรจะแบบทำทีมให้โอเคหน่อยมันจะแบบไม่ค่อยอันนี้เลยเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาทั้งหมดนะครับอยู่ที่ประมาณ950เนาะบวกกับตรงนี้อีกประมาณ490รวมๆตีไปประมาณ 1,500 แล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเราเปิดแล้วใช่ไหมเปิดไปประมาณ630 ครั้งใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ก็เปิดไปแล้วจะดองของยาวๆนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำให้ทีมมันเติบโตดีกว่าเพราะว่าตัวของ Collection ผมอะ อุ้ยลืมอัพเลยครับมาลองอัพ Collection หน่อยลืมเลย ลืมอัพ Collection โอ้โห ตอนแรกนึกว่าแบบ เอ๊ะทำไมพลังเราไม่ค่อยขึ้นวะเพราะว่าเปิดกาชาไปจากพลังประมาณ6ล้าน5กลายเป็น8ล้าน1นะครับเดี๋ยวมาดูอันนี้ อัปเกรดทีเดียวจากเลเวล16เป็น18นะ speed จาก75กลายเป็น85นะ แล้วก็พลังเมื่อกี้จาก8ล้าน1 8ล้าน1แสนกลายเป็น8ล้าน6แสนนะครับอันนี้คือแค่เปิดคอลเลกชันนะอย่างที่บอกเปิดกาชาตัวนี้ไปแค่630เดี๋ยวมาเปิดตัวนี้อีกประมาณ950แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าผมมองว่ากาชาธรรมดาเนี่ย rate ออกค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเนี่ยเราจะสามารถเลือกตัวละครที่เราต้องการได้นะครับ2ตัวแล้วมันจะมีโอกาสออก 30% และถ้าสมมุติมันหลุด rate 2ครั้ง มันจะการันตีตัวหน้าตู้แน่นอนแต่รอบนี้ต้องบอกก่อนว่าเปิดกาชาเนี่ยผมบอกเพื่อนๆเลยนะว่าเกม Soul Land Time Reversed เนี่ย ไม่ต้องไปคิดว่าเราจะเปิดได้ตัวอะไรขอแค่มันได้ตัวละคร SSR มารัวๆเพื่อเก็บดาวทำคอลเลกชันพลังคุณจะเก่งมากประมาณ7วันแรกเนี่ยเราอาจจะไป fix ประมาณ12วันแรกมันจะมีตู้ที่มันเป็นตู้ rate up 5ตู้ใช่ไหม5หรือ6ตู้ผมจำไม่ได้ ตู้พวกนั้นเนี่ยเราเปิดกาชาเพื่อหาตัวละครที่เราต้องเล่นอย่างเช่นผมอ่ะก็จะเปิดหา4ตัวใช่ไหม5ตัวก็จะมีถังซานเสียวอู่อาถังซานแม่ถังซานแล้วก็มานาศูนย์ซึ่งผมได้พวกนั้นเนี่ยอย่างละ1ดาวแดงผมพอเลยใช่ไหมแล้วผมก็ค่อยมาไล่เอาของเนี่ยจากกิจกรรมเนี่ยมาอัปเกรดตัวถังซานกับเสียวอู่ให้มันเป็นตัว1ดาวเพชรใช่ไหมเนี่ย1ดาวเพชรผมกะว่าจะทำแค่ประมาณสัก2ดาวเพชรพอละ2ตัวนี้นอกนั้นก็อาจจะไปลงแบบอาถังไอแม่ถังซานให้5ดาวประมาณนี้5ดาวแดงเพราะอาถังซานเนี่ย5ดาวแดงแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นในรอบนี้ผมไม่สนครับคือผมจะเปิดไปเลย เดี๋ยวเอาเป็น ผมว่าเอาออกเป็นตัวที่เราอาจจะอยากทำอย่างเช่นแม่ถังซานก่อนแล้วกัน แม่ถังซาน มู่ไปเผื่อมันตีบอสอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ หลักๆนอกนั้นก็เฉยๆนะครับเอาประมาณนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้กี่ตัวนะ950ใบ SSR โอกาสออกก็อยู่ที่ประมาณ 3.7% ค่อนข้าง โอกาสเยอะแต่ส่วนใหญ่แม่งเกลือ อ้วนไฟครับอันนี้คือหลุดเลทอย่างที่บอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แบบมันเปิดกาชาได้ SSR เนี่ยมันไม่ได้การันตีหน้าตู้นะเห็นไหมมันจะเป็น 1/2 ประมาณนี้ อ่ะมา โหเกลือรอบนี้เต็มข้อปีปีตรงเห็นปะพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยรอบต่อไปผมจะได้แม่ถังซานแล้วนะครับ ปึ๊บ
หญ้าคราม
โอเคแม่ถังซานออกนะครับเพราะว่าอันนี้อู้มานะสูด้วยโว้ยตัวดีเสียเย่มารัวๆแบบนี้เอาเรื่อง เอ้ยบอกเลยว่า มารัวๆโอ้โหอันนี้เกลือเกมมู่ไปนะครับพอดีมันรุนเลส2ตัวแล้วไง
เมื่อใจเว้าแห้ว่ง
โอ อามานะครับ จูชิงมาอุ้ย10 ครั้งออกเลยเว้ย พอพูดปุ๊บเท่านั้นแหละการันตีไปจูชิงครับ โอ้มูไปวู สองตัวอุ้ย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  ไปสิครับไปสิครับ เอาไปเลย5 ดาวลูกพี่ มั่วๆเลยส่ง ขอบคุณเลิกทำ โอเคไป ปกติผมอะ ได้ ผมยังไม่ได้เลยถ้าจำไม่ผิด ID คุณเดียโบเนี่ยได้ไปแล้ว2 รอบปกติมันจะรับได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นเหมือนบั๊กอะที่สามารถรับ55ใบได้2 รอบอันนี้เป็นแพ็กเกจนะครับซึ่งผมไม่สนใจ ยังได้อยู่ถ้าคุณเด้งตัวละครระดับ SR มา2 รอบยังได้วะเฮีย ผมอะ มันเด้งขึ้นมาหลายรอบมากแต่ว่าผมไม่ได้สนใจเลยหุ้ยเราเปิดไปประมาณ200 ครั้งไหมเฮ้ยมันออกดีอยู่นะทำไปเล่นนะ ออกดีกว่าตู้ปูบีกูเยอะเลย รัวครับปีปีตรงมา อย่างที่บอกตัวอะไรก็ได้นะแม่ถังซานเยี่ยม
ข้าจะไม่ยอมให้สหายร่วมรบ
น้องดอกบัว อันนี้เกลือแน่เลยเค เจ้าอูจี
ข้าจะไม่ยอมให้สหายร่วมรบคนใด
เฮ้ยโอเคน้องดอกบัว เฮ้ยอย่าบอกว่าผมเพิ่งได้เจ้าอูจีนะ30โอเคอันนี้การันตี นารีสมุทรไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเคมังกรสายฟ้าเก็บไว้เลยทุกเกมมึงแม่งไม่ไหวว่ะเล่นได้แต่ช่วงต้นเกม อันนี้เกลือ
จะล่าข้ามา
โอเค จานนกฮูก อันนี้20 ครั้งได้ถือว่าใช้ได้อยู่ 30โอเคอันนี้เกลือ
หญ้าคลามไร่
โอ้แต่ว่าได้แม่ถังซานโอเคไม่แย่ครับ1
ไร
2 3อันนี้เกลือครับ40ครั้งการันตีหลงหลง โอเค1 2อ่ะ20ครั้งได้ถือว่าไม่เกลือ อู้10ครั้งได้ครับผุลิน่าโอ้โห เมื่อกี้ เยี่ยนมาใช่ไหมต่อมานะครับแอบรักผุลิน่าไง ต่อกันเลย อันนี้30โอเค30ก็อย่างน้อยยังไม่การันตีไง ถ้า40นี่คืออันนี้20 40นี่ไม่ไหวอู้10ครั้งได้เลย เฮ้อุ้ยเบนจามาศมาว่า10 20 30อันนี้เกลือเกลือสักครั้งไม่เป็นไรหรอกนะครับ ผมอยากให้มันมา2ตัวอีกอะให้มันเด้งมาอีกรอบหนึ่งเพราะมันรับได้2ครั้งผมยังไม่เคยรับเลยอันนี้เกลือมา เอ้ยแต่ว่าโอ้โหเจ็ดประหลาดมารัวๆเลยว่ะโอ้โห10ครั้งรัวๆไอดีกูเติบโต ของแท้เอ้ยเอาอันนี้เกลือครับ1 2โอเค คุณพ่อมาครับ
เมื่อจันเว้า
อันนี้ 2 ครั้งโอเคอู้ผมว่าอาถังซานนี้ มีโอกาสอันนี้10ครั้งมีโอกาสดาวเพชรอยู่นะ20 30โอเค เยี่ยน20 30โอเคเกลือ โอ้โหหมาลมเพิ่งมา ใช่ไหมเนี่ยหมาลมเพิ่งมาตัวแรกเลย
หญ้าคลามไร่ไร
20 ครั้งได้แม่ถังซานนะครับถือว่าเอาเรื่องครับตัวละครที่เราอยากได้พอดีไง30 ครั้งได้นารีสมุทร10 ครั้งได้หัวอู10 ครั้ง20 30โอเค อีกนิดนึงว่ะ มันขาดอีกนิดนึงจริงๆนะ ขาดอีกนิดนึงว่ะโอ้เอาให้มันหน่อยป่ะ เสียดาย โอเคมานะศูนย์ครับถือว่าใช้ได้ครับอ่ะคราวนี้เราเปิดกาชาไปน่าจะพันใบป่ะเพราะว่าเราได้จาก950มาเป็นอีก55ใบเนาะพันใบ ตอนนี้ตัวละครเราโอ้โห เพียบผมบอกเลยว่าเพียบ อุ้ย ปูบีแม่งยังไม่ได้ว่ะเป็นไปได้ไงเนี่ยเราอัพดาวทันทีครับพรึบโอ้โห แม่ถังซานอีกนิดเดียว5ดาวแดง โอ้ my god โอ้พลังเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 200,000 นะครับ โอเคโอ้ถ้างั้นเดี๋ยวผมมีไอเทมเลือกตัวละครไหม โอ้ถังซาน อันนี้อ่ะอันนี้เลือกแม่ได้ฟึบแม่ทำได้ยัง แม่ขาดอีก1ตัว ใช่ไหม โอเค พอดีเนี่ยแหละข้อดีของการเก็บตัวพวกของไว้ครับ อ๋ออันนี้ค่อยเอา ปึ๊บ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  โอเค มา แม่ถังซาน5ดาวแดงครับเรียบร้อย easy เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปปลดล็อกพวกส skill อะไรอีกนะ เอ๊ะถังซาน ผมว่ามันอัพหลายรอบอยู่นะแต่ทำไมมันไม่2ดาวเพชรวะ โอเคอีก2ตัวขาดอีก2แม่ เกมแม่ปลดล็อกหมดแล้วอ่ะสบายแล้วเพราะว่าถ้าตีติดครีก็คือมีโอกาส 50% ที่จะได้ลูกไฟเพิ่มขึ้น2เท่านะครับ แต่ว่าผมมองว่าอัพ R กับแม่มา5ดาวแดงนี่คือรอบนี้คุ้มมากรอบนี้คุ้มมากจาก1ดาวแดงปะแม่งทะลุมา5ดาวแดงเลยอะมาละ02ครับแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นแล้วแหละเอาไว้ทีมรอง โอเคถือว่าใช้ได้แล้วคราวนี้เราไปดูคอลเลกชันนะจากตอนแรกประมาณ8,100,000อัพคอลเลกชันมาแล้วกลายเป็น1 ล้านไอ8,600,000นะตอนนี้เพิ่มมาอีก300,000ใช่ไหมกลายเป็น8,900,000มาดูคอลเลกชันนะครับปลดล็อก
มอนสเตอร์ยังมีอยู่ทุกปี แต่ปีนี้เยอะเป็นพิเศษ เจ้าก็มารายการ
อ่ะทะลุไปอีกอันนึงมันจะไปอีกเลเวลหนึ่งหรือเปล่า โอ้ถ้าได้3เลเวลนี่หวานเจี๊ยบเลยนะ เปิดถือว่าเยอะมากเลยครับรอบนี้ โอ้โหโอเคมาอัปเกรดจาก18 19 20 21 3อันครับจากความเร็ว85กลายเป็น100 status ทั้งหมดเพิ่มขึ้น 3% จาก12กลายเป็น15เพิ่มขึ้นโอ้โห8,900,000เพิ่มอีก400,000อ่ะ เกือบ500,000นะกลายเป็น9,300,000 90,000นะครับโอ้โหอันนี้คือยังไม่ได้อัพของเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกกาชาหนึ่งคือตัวนี้ อันนี้การันตี80ครั้งเหมือนกันนะค่อนข้างเกลือพอสมควรมันมีอันนี้ให้ซื้อนะแต่ผมยังไม่ซื้อครับ เรา หลักๆเหตุผลที่ผมจะมาเปิดกาชาตัวนี้เพราะว่าผมได้กระดูกวิญญาณของ ปู่บีมาไม่ใช่กระดูกวิญญาณของปู่บีสิกระดูกวิญญาณระดับมิติเวลาใช่ไหม
ไม้ เย็นจะเยือกทั่วศักดิ์สิทธิ์นะ
ของเซตน้ำแข็งมาเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะเอามาทำให้ปู่กระบี่มันตึงๆเลยตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวในอนาคตก็กระดูกแดงเข้ามาค่อยว่ากัน status ต่างกันค่อนข้างเยอะนะเริ่มต้น 3,000 Attack ถ้าเป็นของระดับสีแดงคือเริ่มต้นมามี 20,000 เลย 20,000 damage อ่ะอันนี้เรากดไปเลยครับได้ไม่ได้ช่างมันเข้าไปเลือกเซตเอาเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ย คือไอเทมสี ฟ้ากับสีม่วงเพื่อมาเลื่อนขั้นให้ไอเทมสีม่วงเนี่ยมันเป็น3ดาวแล้วเอามาอัปเกรดกระดูกวิญญาณระดับมิติเวลาเราเพราะฉะนั้นอันนี้คือ เกลือไม่เกลืออะไรโอ้โหโอเค เราค่อยว่ากัน อันนี้ครบอีกแล้วฟึบโอเค มัน stack ได้โอเค stack ของรางวัลได้ครับ โอเคอันนี้ครบแล้ว โอ้โหได้ไปกระชา4ใบสภาพ แล้วก็มาดูของ อันนี้เปิด ทั้งหมด ไม่รู้อะไรบ้างเปิดไปเลย โอเคได้ปูได้ใบกาชา28ใบ โอเค ถือว่าได้ของเยอะอยู่ถือว่าได้ของเยอะเพราะว่ามันจะเปิดอันที่แบบไม่จำเป็นต้องเลือกเลยอันนี้ได้เสียเย่มา เสียเย่อัพดาวยังไม่ได้ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราไปดู อันนี้ โอเค อันนี้เลือก น่าจะเลือกเป็นโปรเซสซีครับเดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาอีกทีนึง เริ่ม เราไปที่ ไม่ใช่ตัวละครกระดูกวิญญาณ
ดอกไม้เบ่งบานทักทายแขกนับหมื่น
มา แล้วผมไป
เย็นเยือกทั่ว14แคว้น
อัพดาว นะ อัพดาวเราไม่ต้องอัพพวกนี้นะ เราไปอัพพวกเนี่ย ให้มันเลื่อนขั้นขึ้น เราต้องใช้3ดาวเนี่ย สีม่วง3ดาว2ชิ้นนะครับ โอ้ไม่ได้เว้ย ผมมีอยู่1อันไงเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่มันขาดจริงๆอ่ะคือ3ดาวสีม่วงเว้ยที่จะเลื่อนขั้นให้มันเป็น2ดาว3ดาวได้ง่ายๆ แล้วก็โอ้ยลืมเลย เราต้องดูของชิ้นอื่นด้วย หมวกแม่งไม่มีอะไรดีเลย มันไม่เป็นเซตฟินิกอ่ะ อันนี้เป็นของตัว damage โจมตีแล้ว attack ทั่วไปจะเยอะขึ้นแสดงว่าเอามาให้เสี่ยวอู่ได้อยู่
ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร ข้าจะเผชิญหน้าเสมอ
งั้นเสี่ยวอู่เปลี่ยนแล้วกัน อันนี้ก็เอาเป็นเซตนี้ครับเป็นลด damage เหมือนกันยิ่งตียิ่งลด ใส่ไปก่อนโอ้โหเอาตรงๆผมค่อนข้างโชคร้ายมากเลยนะ เพราะว่า มันไม่มี เซต Phoenix drop เลยว่ะ คือเซ็งเลยว่ะ อ๋อเดี๋ยว อ๋อหมวกมีเซต Phoenix อีกหนึ่งนี่ อ้าวนี่ไง โอเค แสดงว่าเดี๋ยวอันนี้1 Phoenix 2 Phoenix 3 4อ่ะเพราะว่าปกติผมจะเลือกหมวกมาก่อนแสดงว่า ขาดอีกตัวหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยเอาให้ตัว damage เลยก็ได้เสียวอู ตอนนี้น่าจะตีแรงกว่า6ปีกอยู่ ปึ๊บ โอเค น่าจะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวทำปูบีให้ดาวมัน3ดาวก็พักไว้นะครับแล้วก็ไปรอของแดงเลยพลังจากตอนแรก8,100,000เนาะกลายเป็น9,500,000เพิ่มมาประมาณ1,400,000แล้วก็ speed เนี่ยพุ่งทะยานขึ้นมาเยอะพอสมควรจาก70นะจาก70เพิ่มขึ้นมาประมาณตอนนี้เป็น100แล้วใช่ไหม จาก70เนี่ยเป็น100เลยโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะครับก็ถือว่า โอเคนะผมมองว่าไม่เกลือนะครับเรารอบนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวรอดองของไว้เปิดรอบหน้าอีก 1,000 ครั้งแล้วกันเพราะว่าผมไม่ขี้เกียจเปิดเรื่อยๆอ่ะเอาง่ายๆเดี๋ยวลองดองรอทีเดียวอัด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 ทีเดียวเลยแล้วกันนะครับนะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ